ด้านหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกใช่ไหมนี่ตัวนี้เป็นตัวล็อกก็สามารถดันขึ้นมาแบบนี้ และดูเบาะทุกคนดูเบาะเบาะผมทำใหม่หมดเลยนะสามแถว
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับ เ เจ้าคุณปู่ดีไหมไม่ขนาดนั้นนะตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าคุณพ่อดีกว่านะครับมาพบกับเจ้าคุณพ่อคันนี้นะก็คือ TOYOTA SPORTRIDER คันนี้นั่นเองตัวนี้เป็นตัว Prerunner ด้วยนะครับก็เป็นตัวขับสองนั่นเองตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสี่ นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ นะทุกคนเดี๋ยวเราไปพาไปดูทุก detail ของมันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างแล้วคันนี้ราคาน่ารักมากๆนะครับด้านหน้าเลยอันนี้คือไฟแบบเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับแต่บอกไว้ก่อนคันนี้ คันนี้เนี่ย อาบน้ำเลยต้องพูดว่าอาบน้ำเลยนะครับอาบน้ำมาทั้งคันเลยนะทุกคนอันนี้อาบน้ำมาทั้งคันเลยแล้วก็ ใครนึกสภาพไม่ออกนะครับว่ามันเป็นยังไงตอนซื้อมาตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปแบบเป็นวิดีโอไว้นะแต่ว่าถ่ายรูปนิ่งไว้ก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับก็ ดูเอานะครับคันนี้อาบน้ำมาทั้งคันไม่อาบทนไหวหรือเปล่า <laughs> ไม่ไหวนะครับคันนี้นี่เสียงเครื่องเงียบๆแบบนี้เลยทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ โอ้โหแล้วนี่ล้อเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยอันนี้ก็ใส่ล้อสิบแปดไปเลยนะครับล้อเดิมก็ถอดออกซะใส่ล้อสิบแปดสวยๆแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มรอบคันใหม่หมดเลยเป็นหกสิบทั้งหมดนะครับ นี่สีใหม่ทั้งหมดเลยหูสวยมากคันนี้บอกเลยนะใครอยากได้นะรีบๆนะแล้วก็ไอ้คันที่คันดำอ่ะที่ผมรีวิวไว้น่ะ น่าจะปีหนึ่งเก้าเก้าเก้ามั้งคันนั้นขายไปแล้วนะครับขายไปนานมากแล้วก็ได้ยังมีคนโทรมาหาอยู่แล้วคันนี้เข้ามาใหม่ก็เป็นปีใหม่หน่อยนะครับตัวนี้ โอ้โหสวยจริงๆนะคันนี้สวยมากถ้าเกิดกับ ไอตัว ไอหลายๆคันนะของในตลาดคันนี้สวยจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้มียางอะไหล่มาเหมือนเดิมนะครับมียางอะไหล่แล้วก็มี เพจ SPORTRIDER ด้วยแต่ว่าตัวหนังสือตัว Prerunner เนี่ยมันมันมันเก่ามากแล้วผมไม่ได้ติดเพราะว่าทำทำใหม่หมดเลยนะครับ โอ้โหทุกคนนี่ ใหม่กิฟบอกเลยนะว่าคันนี้เนี่ยผมรื้อพรมออกมาซักใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ผมรื้อพรมออกมาซักใหม่ทั้งหมดเลยนี่ก็คือภายใน interior ของเขานะ ด้านหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกใช่ไหมนี่ตัวนี้เป็นตัวล็อกก็สามารถดันขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เนี่ยการดันขึ้นมาแบบนี้ เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนคล้ายๆอะไรนะ มิวเอ็กมิวเซเว่นไหมเออมิวเซเว่นเขาจะดันขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นี่ Legroom ไม่ต้องพูดถึงสำหรับผู้โดยสารตอนหลังโคตรเยอะ legroom เหลือแบบโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็ใส่ของเนี่ยได้เต็มเลยทุกคนดูเพดานดิเพดานยังกิฟยังใหม่กิฟอยู่เลยนะเห็นไหมเพดานใหม่มากโอ้โห เดี๋ยวเราไปดู interior ของเขาดีกว่าทุกคนว่าจะสวยแค่ไหนเพราะว่าเบาะผมทำใหม่ทั้งหมดทั้งสามแถวเลย โอ้ยางอะไหล่นี่ก็ยังดีอยู่เลย อะไรครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน interior ของ SportRider คันนี้นะทุกคนคันนี้เนี่ย ก็เอ่อเป็นเครื่อง สอง เค ดี นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สอง เค ดี ใช่หรือเปล่าวะคันนี้เป็นเครื่อง สอง เค ดี หรือ หนึ่ง เค ดี ไม่รู้จำไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกท้ายคลิปอีกทีแล้วกันนะครับคันนี้เนี่ย อ่า เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสองนะทุกคนแล้วคันนี้วิ่งเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองวิ่งโคตรน้อยและรถยี่สิบกว่าปีนะครับวิ่งโคตรน้อยเลยนะฮะแล้วก็ นี่ที่ใส่เอกสารนะครับก็มีเอกสารเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวจะเคลียร์ทิ้งให้นะครับ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบนี่โอ้โหเพลงเพราะอีกต่างหาก
อยู่ตรงนี้และทำให้ฉันจนเกือบจะบ้าตายเฝ้าละเมอและคอยดู
แอร์เย็นเพลงเพราะพอแล้วทุกคน นะฮะสำหรับรถ ปีเก่าขนาดนี้แอร์เย็นเพลงเพราะพอแล้วนะครับ นี่แล้วก็คันนี้มีอะไรมาให้อ่ะอืม มีแอร์มีแอร์หลังนะครับแอร์หลังเปิดได้นะครับเปิดจากตรงนี้แอร์หลังแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ที่ใส่ของที่ใส่เอกที่ใส่เก๊ะอะไรพวกนี้ก็ยังใช้ได้ดีหมดนะครับนี่ที่วางแก้วและดูเบาะทุกคนดูเบาะเบาะผมทำใหม่หมดเลยนะสามแถว นี่ ใครอยากได้คันนี้ทุกคนรีบจับรีบจองแล้วคันนี้ผมขายเพียงแค่สองแสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าไปนั่งนะครับขี้เกียจนะฮะเดี๋ยวจะให้ pan ไปดู ในผู้โดยสารตอนที่สองและตอนที่สามไปกันเลย เอาละครับทุกคนเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าจำไม่ได้ว่าตัวนี้เป็นเครื่องตัวไหนนะทุกคนเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า อ่าโอเคเท่านี้ก็รู้แล้ว นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สอง เค ดี นั่นเองทุกคน นี่สภาพให้ดูสภาพก่อนบางคนบอกโอ้ยทำสีภายในมาแล้วห้องเครื่องเป็นไงดูหม้อ ดูหม้อกรองนะครับดูหม้อกรองดูเครื่องไม่มีเยิ้ม สายพานยังดีและดูเสียงเครื่องปกติมากๆนะครับไม่มีเสียงดังแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนี่ คันนี้เป็นเครื่อง สอง เค ดี ก็แต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องวีโก้นั่นแหละไอ้เครื่อง สองจุดห้า นั่นแหละนั่นแหละนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า Prerunner E นั่นเองแล้วอยากรู้ใช่ไหมทุกคนว่าไอ้เจ้า TOYOTA SPORTRIDER ปี สองพันสอง เครื่อง สองจุดห้า Prerunner ตัว E คันนี้ขายราคาเท่าไหร่นะทุกคนคันนี้ผมขายเพียงแค่สองล้านเอ้ย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแหมบอกว่าสองล้านสามแสนเก้าหมื่น สองแสนสามหมื่น เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ขายเงินสดเท่านั้นนะแล้วก็ ราคานี้ราคาเดียวราคาเดียวเลยทุกคนเก็บงานให้ใหม่รายละเอียดครบๆแบบนี้แล้ว ตามนี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างนี้แล้วก็เบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมาโทรมาหากันนะจ๊ะแล้วก็ อี พี นี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยอย่าลืมนะดูอย่างเดียวดูกันอย่างเดียวไม่กด sub เลยกด sub ให้นิดนึงนะทุกคนเป็นกำลังใจกันหน่อยไม่มาซื้อไม่เป็นไรก็กด Subscribe หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ